ตามคำสอนของครูบาอาจารย์ และหมอดูทั้งหลายนั้น ได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คือผู้มีบุญวาสนาเป็นเทพเทวดาลงมาเกิด เพื่อลงมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญบารมี ถ้าทำได้สี่สิ่งต่อไปนี้ ชีวิตจะได้ไม่ตกทุกข์ได้ยาก บารมีจะได้เข้าถึง และความทุกข์จนจะไม่เข้ามาในชีวิต เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญ มีวาสนาดีลงมาเกิด มีดวงแห่งโภคทรัพย์ มีดวงแห่งความร่ำรวย ปรากฏอยู่ ซึ่งถ้าคนมีกากบาทกลางฝ่ามือทำได้สี่สิ่งต่อไปนี้ จะทำให้ดวงเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเปิด มีบุญบารมี บุญญาธิการ ที่ท่านได้สร้างสะสมมาแต่อดีตชาตินั้น จะปรากฏผล และส่งผลให้ชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะไม่ตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทอง และประสบผลสำเร็จไปซะทุกเรื่อง เงินทองโชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต แบบไม่ทันได้ตั้งตัว บุญญาธิการของท่าน จะทำให้สิ่งที่ได้มายากลำบาก ก็จะทำให้เป็นสิ่งที่ได้มาง่าย จะทำให้สิ่งที่ไม่ดี กลายเป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าชีวิตของท่านในตอนนี้ ชีวิตจะตกทุกข์ได้ยากเพียงใด แต่ถ้าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทำได้สี่สิ่งดังต่อไปนี้ ชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ขอสวัสดีทุกท่านที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ ขอคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิป ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ ถ้าอยากหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น ตามครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถ้าท่านทำสิ่งต่อไปนี้ จะเป็นการค้ำสู่ดวงชะตา เสริมดวงเสริมบารมี เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองของท่านให้เปิดขึ้น ให้บุญวาสนา ดึงดูดเอาเงินแสนเงินล้าน ให้ชีวิตไม่ตกต่ำ หรือชีวิตของท่านในตอนนี้จะตกต่ำ ทำอะไรก็มีแต่คนนินทา ทำดีกับคนไม่ขึ้น ก็เนื่องจากว่าชีวิตของท่านนั้น ยังไม่เคยทำสี่สิ่งต่อไปนี้เลย จึงทำให้ดวงชะตาวาสนาของท่านไม่เปิด บุญเก่าวาสนาเดิมไม่ส่งผลให้ชีวิตของท่าน เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทำสิ่งนี้ เพื่อเป็นการเบิกเอาบุญเก่า บารมี บุญวาสนาเก่าออกมาใช้ ด้วยวิธีดังนี้ ซึ่งนั่นก็คือ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ การขอขมาลาโทษ ขออโหสิกรรมจากพ่อและแม่ หรือบิดามารดา ถ้าท่านขอขมาพ่อแม่ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น หลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวง บุญเก่าบารมีเดิมที่ท่านได้สร้างสะสมมา แต่อดีตชาตินั้น ก็จะส่งผล เพราะการขอขมาลาโทษจากพ่อจากแม่นั้น เป็นการขออโหสิกรรม ขอคุณงามความดีจากพ่อแม่ หรือว่าเป็นการขอพรเลยก็ว่าได้ ซึ่งครูบาอาจารย์ก็เคยได้บอกไว้ว่า เป็นการขอพรจากพ่อแม่อีกวิธีหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งท่านอาจไม่รู้ว่าท่านเคยทำผิดเคยทำให้พ่อแม่เสียใจ ซึ่งถ้าท่านได้ขอขมาลาโทษ ได้ขออโหสิกรรมจุดนี้ ที่ท่านอาจจะเคยทำให้พ่อแม่เสียใจ และอีกอย่างพ่อและแม่เปรียบเหมือนพระอรหันต์คือผู้มีบุญในบ้าน ซึ่งถ้าท่านนั้นขอขมาลาโทษจากพ่อแม่ ขออโหสิกรรม หรือสมมาท่าน ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไม่มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาขัดขวางชีวิต ถ้ามีคนคิดไม่ดีใส่ท่าน คนผู้นั้นก็จะแพ้ไปในที่สุด การขอขมาลาโทษจากพ่อแม่นั้น เป็นเกราะป้องกันอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้ชีวิตของท่านแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และเคล็ดลับในข้อที่2นั่นก็คือ การรักษาศีลห้า การรักษาศีลห้านั้น จะทำให้ชีวิตของท่านมีแต่ความสงบสุข และไม่มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเกิดขึ้นในชีวิต ดวงแห่งโภคทรัพย์ ดวงแห่งความร่ำรวยก็จะเปิดทำให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต เพราะว่าศีลห้านั้นคือสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย คือสัญลักษณ์แห่งความสงบสุข และสัญลักษณ์แห่งความดี ถ้าท่านรักษาศีลห้าก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น มีแต่ความเจริญก้าวหน้า และอีกอย่างหนึ่ง การรักษาศีลห้านั้น ยังจะทำให้เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และผู้มีบุญทั้งหลาย ลงมาอนุโมทนาบุญกับท่าน และคำอนุโมทนาบุญของเหล่าเทพทั้งหลายนั้น จะเปรียบเหมือนคำอวยพร คอยช่วยเหลือค้ำสู่ชีวิตของท่าน และชีวิตของท่านนั้น จะได้พบแต่เงินแต่ทอง ได้พบแต่คนดีๆ งานดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ได้บอกไว้ว่า มีแต่ศีลห้าจะทำให้เทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อนุโมทนาบุญ การรักษาศีลห้านั้น ถ้าท่านไม่สามารถทำได้ทุกวัน ก็ขอให้ท่านนั้น รักษาศีลห้าเฉพาะวันศีลและวันพระ เคล็ดลับในข้อที่3นั่นก็คือ การทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวร การทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น จะช่วยลดละความอาฆาตพยาบาท ความอาฆาตจองเวรจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยสุดหลังชีวิต คอยจองกรรมจองเวรท่าน ไม่ให้ชีวิตของท่านก้าวหน้า ไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ซึ่งถ้าท่านทำบุญแผ่เมตตา หาเจ้ากรรมนายเวร ก็จะทำให้ความอาฆาตพยาบาทนั้นลดลง และจะไม่มีใครสุดหลังชีวิตของท่านนั้นให้ตกต่ำ และท่านก็จะไม่มีโพยภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นในชีวิต ที่ตอนนี้ชีวิตของท่านนั้นยังตกต่ำไม่ขึ้นไม่เกิน ไม่มีเงินไม่มีทอง หยิบจับสิ่งใดก็มีแต่ปัญหาอุปสรรค ก็เพราะว่าท่านมีเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง ที่คอยสุดหลังชีวิต คอยจองกรรมจองเวรกับท่าน การทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น ท่านสามารถถวายสังฆทาน ใส่บาตรหรือถวายปัจจัย ในที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้ แต่ทุกๆครั้งที่ท่านทำบุญนั้น ก็ขอให้ท่านอธิษฐานในใจว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาทั้งหลาย จงเป็นพยานในการสร้างคุณงามความดี กับการทำบุญของข้าพเจ้าครั้งนี้ด้วยเถิด และข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา ขอแผ่บุญกุศลเหล่านี้ ไปให้ถึงเหล่าเจ้ากรรมนายเวร ขออย่าได้จองกรรมจองเวรข้าพเจ้าเลย สาธุ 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 และเคล็ดลับในข้อที่ 4 นั่นก็คือ การให้ทาน สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนธรรมดาทั่วไปร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง การให้ทาน การให้ทานนั้นก็คือหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิด ว่าตนเองนั้นต้องรวยทรัพย์สินและเงินทอง จึงสามารถให้ทานได้ การคิดแบบนั้น ถือว่าเป็นการคิดที่ผิด การให้ที่นี้ก็คือ การให้ในสิ่งที่ตนเองมี อย่างเช่นการให้ความรู้ การให้ความช่วยเหลือคนอื่น การให้ชีวิตแก่คนที่ตกทุกข์ได้ยาก บุญกุศลนี้จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทำให้ชีวิตหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวง เพราะบุญที่เคยช่วยเหลือคนอื่นนั้น ในเวลาที่ตกทุกข์ได้ยาก บุญกุศลที่เคยทำนั้นจะช่วยหนุนนำชีวิตให้เจริญ จนทำให้ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีโอกาสสูง ที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ถึงว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะปิดตาจับหลับตาซื้อรางวัลใหญ่ก็จะเข้ามาหาอยู่ดี ซึ่งสามารถพูดได้เลยว่าชีวิตของท่านจะได้พบเจอแต่เรื่องดีๆ ใครที่ฟังคลิปนี้จนจบแล้ว อย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุ และพิมพ์ในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ แล้วชีวิตของท่านจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน